ไม่ต้องใบ้ เจ๊มอย108 ลั่น นางเอกคนนี้กิ๊กพระเอกใหม่ ตอนนี้หัวใจพองโต ล่าสุด 8 กุมภาพันธ์ 2566 แฟนเพจเฟซบุ๊กเจ๊มอย108 ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงนางเอกลูกครึ่ง แจ็คกี้ ชาเคอลีน มึ้นช์ ว่านางเอกแม่น้องบอง ไม่แคร์ลูกชายร้านทองแล้วเด้อ ล่าสุด ชีเจอแชร์ภาพควงพระเอกหน้าใหม่กินชาบู หม่าล่า อุ๊ย หัวใจพองโตแล้วหรอแม่ หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันมากมาย หากเป็นเรื่องจริงตามที่เจ๊มอยว่า เพราะแจ็คกี้เป็นคนน่ารัก